สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามนะคะ อี พี ที่สองศูนย์สามนะคะพี่ เป็นคลิปของฉบับวันเสาร์ที่สิบสองนะคะ เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อี พี นี้นะคะ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด เจ็ดสิบแปด รายการนะคะ เจ็ดสิบแปด รายการนี้นะคะ เป็นราคาที่หลากหลายนะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่หกสิบสองนะคะ เป็นองค์ละสามร้อยบาทค่ะ ส่วนรายการที่หกสิบสองถึงรายการที่ โทษทีค่ะ <coughs> รายการที่หนึ่งถึงรายการที่หกสิบสอง เป็นราคาสามร้อยบาทค่ะ ส่วนรายการที่หกสิบสามถึงรายการที่เจ็ดสิบสี่ เป็นองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ดสิบห้าถึงรายการที่เจ็ดสิบแปด เป็นองค์ละห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆ วันนี้มีสามราคานะ ค่ะ เดี๋ยว ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ สี่เก้าสาม เก้าหนึ่งหกหก นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สะดวกแบบไหนเลือกวิธีนั้นได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะโทรมาหรือแอดไลน์มานะคะ อย่าลืมแจ้ง อี พี ทุกครั้งนะคะ แจ้ง อี พี ทุกครั้งแล้วค่อยตามด้วยหมายเลของค์พระที่ลูกค้าชื่นชอบค่ะ ค่ะ บริการเก็บเงินปลายทางค่ะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการนะคะ แม่ค้าขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไป แม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ <coughs> เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่หนึ่งด้านหน้านะคะ รายการที่หนึ่งด้านหลังค่ะ รายการที่หนึ่งด้านข้าง รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ด้านหน้ารายการที่สองค่ะ รายการที่สองด้านหลัง รายการที่สองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่สองค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามด้านหน้าค่ะ รายการที่สามด้านหลัง รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยอดค่ะ รายการที่สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อยอดด้านหน้าค่ะ รายการที่สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อยอดค่ะ รายการที่สามด้านหน้า รายการที่สามด้านหลัง เหรียญว่ามงคลถาวรนะคะ รายการที่สามค่ะ สามด้านข้าง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ ด้านหน้ารายการที่สี่ รายการที่สี่ด้านหลังค่ะ รายการที่สี่ด้านข้าง รายการที่สี่ก้นค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่สี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นเหรียญหล่อพระพุทธวิริยากรค่ะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธวิริยากรค่ะ ด้านหน้า รายการที่ห้าด้านหลังค่ะ รายการที่ห้าด้านข้าง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเหรียญปู่เอี่ยมค่ะ ด้านหน้ารายการที่หก รายการที่หกด้านข้างค่ะ รายการที่หกด้านข้าง รายการที่หกด้านหลังนะคะ เหรียญปู่เอี่ยมค่ะ ด้านหน้า รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะ ด้านหน้ารายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดด้านหลังค่ะ ปีสองสี่เจ็ดสามนะคะ รายการที่เจ็ด ด้านข้าง รายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดเป็นหลวงพ่อปานค่ะ ด้านหน้ารายการที่แปด รายการที่แปดด้านหลังค่ะ รายการที่แปดด้านข้าง รายการที่แปดก้นค่ะ รายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้าด้านหน้าค่ะ รายการที่เก้าด้านหน้าค่ะ รายการที่เก้าด้านหลัง รายการที่เก้าด้านข้าง รายการที่เก้าก้นค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ จะเป็นพระกลีบบัวนะคะ เนื้อเมฆพัดค่ะ ของหลวงปู่บุญนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระกลีบบัวเนื้อเมฆพัดค่ะ ของหลวงปู่บุญค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ หลังเป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านข้าง ก้นค่ะ รายการนี้รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นเหรียญพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ บ้านแค รายการที่สิบเอ็ด ด้านหน้าค่ะ สิบเอ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ปีสองห้าแปด ปีสองห้าสี่แปดนะคะ ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ สิบสอง ด้านหน้า สิบสอง นะคะ สิบสอง รูปหล่อหลวงพ่อจง รายการที่สิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อค่ะ ด้านหน้า สิบสอง ด้านหลัง สิบสอง ด้านข้างค่ะ สิบสอง ก้นค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม นะคะ จะเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านหน้า สิบสาม ด้านหลัง สิบสาม ด้านข้าง สิบสาม ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ นะคะ เป็นพระเหล็กไหลค่ะ สิบสี่ ด้านหน้า สิบสี่ ด้านหลัง สิบสี่ ด้านข้าง สิบสี่ ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้า เป็นพระกิ่งค่ะ ด้านหน้า รายการที่สิบห้า ด้านหน้านะคะ รายการที่สิบห้า พระกิ่งค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ ด้านหน้าค่ะ สิบห้า ด้านหลัง สิบห้า ด้านข้าง สิบห้า ก้นค่ะ พระกิ่งนะคะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก เป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ สิบหก รายการที่สิบหก ด้านหน้า สิบหก ด้านหลังค่ะ สิบหก ด้านข้าง รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ วัดท่ากระบือค่ะ รายการที่สิบเจ็ดด้านหน้า สิบเจ็ดด้านหลังค่ะ ปีสองห้าสามสามนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นพระชินราชค่ะ ด้านหน้า สิบแปดด้านหลัง สิบแปดด้านข้างค่ะ สิบแปดก้นค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้าด้านหน้า สิบเก้าด้านหลังค่ะ สิบเก้าด้านข้าง สิบเก้าก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ เหรียญกาชาดค่ะ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ เหรียญกาชาดนะคะ ด้านหน้ารายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบด้านหน้า ยี่สิบด้านหลัง ยี่สิบด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดด้านหน้าค่ะ ยี่สิบเอ็ดด้านหลัง หลวงพ่อทวดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ปีสองห้าสองสี่ค่ะ ยี่สิบเอ็ดด้านข้าง ยี่สิบเอ็ดก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ยี่สิบสองเป็นพระปิดตาด้านหน้าค่ะ ยี่สิบสองด้านหลัง ยี่สิบสองด้านข้าง ยี่สิบสองก้นค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นหลวงพ่อท่านคล้ายค่ะ ยี่สิบสามด้านหน้า ยี่สิบสามด้านหลัง ยี่สิบสามด้านข้าง ยี่สิบสามก้นค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปื้มค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ ด้านหน้านะคะ ขี่แพะค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ด้านหน้า ยี่สิบสี่ด้านหลัง ยี่สิบสี่ด้านข้างค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าด้านหน้า ยี่สิบห้าด้านหลังค่ะ ยี่สิบห้าด้านข้าง รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าก้นค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ยี่สิบหกด้านหน้า ยี่สิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ยี่สิบหกด้านหลัง ยี่สิบหกด้านข้าง ยี่สิบหกก้นค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ยี่สิบหก ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดพระปิดตาค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบเจ็ดด้านหลัง ยี่สิบเจ็ดด้านข้าง ยี่สิบเจ็ดก้นค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดด้านข้างค่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดด้านหน้า ยี่สิบแปดก้นค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าด้านหน้าค่ะ ยี่สิบเก้าด้านหลัง หลวงพ่อทวดค่ะ ยี่สิบเก้า ปีศูนย์เจ็ด ยี่สิบเก้าด้านข้างค่ะ ยี่สิบเก้าก้นค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ สามสิบด้านหน้า สามสิบด้านหลังค่ะ สามสิบด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ สามเอ็ดปู่สุขค่ะ ด้านหน้า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดปู่สุขค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบสองค่ะ สามสองด้านหน้าค่ะ สามสองด้านหลัง สามสิบสองด้านข้าง สามสองก้นค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาวัดน้อยนะคะ นพคุณ รายการที่สามสิบสามค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่สามสิบสามนะคะ ด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะ สามสี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหน้า สามสี่ด้านหลัง สามสิบสี่ด้านข้างค่ะ สามสิบสี่ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้าค่ะ สามห้านะคะ เหรียญหล่อหน้าพระพุทธหลวงพ่อคงค่ะ ด้านหน้า สามห้าด้านหลังค่ะ สามห้าด้านข้าง ด้านข้างค่ะ รายการที่สามห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหก สามหกเหรียญชินราชค่ะ ด้านหน้า สามหกด้านหลัง สามสิบหกด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ สามเจ็ดรูปหล่อนะคะ ด้านหน้า สามเจ็ดด้านหลัง สามสิบเจ็ดด้านข้าง สามเจ็ดก้นค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดค่ะ สามแปดนะคะ จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ ด้านหน้า สามแปดด้านหลัง สามแปดด้านข้างค่ะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า สามเก้านะคะ เป็นหลวงปู่สมเด็จหลุนนะคะ สามเก้าด้านหน้า เป็นเหรียญสมเด็จหลุนนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง รายการที่สามสิบเก้านะคะ สามเก้าด้านหลังค่ะ สามเก้าด้านข้าง รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบค่ะ สี่สิบเป็นพระปิดตาพระพังพการนะคะ รายการที่สี่สิบด้านหน้า สี่สิบด้านหลังค่ะ สี่สิบด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ สี่สิบเอ็ดหลวงปู่เอี่ยมค่ะ สี่สิบเอ็ดด้านหน้า สี่สิบเอ็ดด้านหลังวัดสะพานสูงค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดด้านข้างค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสอง เป็นเหรียญพระพรหมค่ะ สี่สิบสองด้านหน้า สี่สิบสองด้านหลังค่ะ สี่สิบสองด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสาม สี่สิบสาม รูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะ สี่สิบสาม ด้านหน้า สี่สาม ด้านหลัง สี่สาม ด้านข้าง สี่สิบสาม ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ ค่ะ สี่สิบสี่ นะคะ ด้านหน้าค่ะ สี่สิบสี่ นะคะ รูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะ รายการที่ สี่สิบสี่ รูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ ด้านหน้า สี่สิบสี่ ด้านหลังค่ะ สี่สิบสี่ ด้านข้าง สี่สิบสี่ ก้นค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบห้า สี่สิบห้า นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ ด้านหน้า สี่สิบห้า สี่ห้า ด้านหลังค่ะ สี่ห้า ด้านข้าง รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ รายการที่ สี่สิบห้า ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบหก ด้านหน้าค่ะ สี่หก ด้านหลัง สี่หก ด้านข้าง สี่หก ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ สี่เจ็ด ด้านหน้าค่ะ สี่สิบเจ็ด ด้านหลัง สี่สิบเจ็ด ด้านข้าง สี่เจ็ด ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด ค่ะ สี่แปด พระปิดตานะคะ ด้านหน้า สี่แปด ด้านหลังค่ะ สี่สิบแปด ด้านข้างค่ะ สี่แปด ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ สี่สิบเก้า ด้านหน้าค่ะ สี่สิบเก้า ด้านหลัง สี่สิบเก้า ด้านข้าง ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ ค่ะ ห้าสิบ ด้านหน้าค่ะ ห้าสิบ นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อฟักนะคะ ห้าสิบ ด้านหน้า ห้าสิบ ด้านหลัง ห้าสิบ ด้านข้าง ต่อไปรายการที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ห้าสิบเอ็ด ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ ห้าสิบเอ็ด ด้านหน้า ห้าเอ็ด ด้านหลัง ห้าสิบเอ็ด ด้านข้าง รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ปี สองสี่แปดสี่ ค่ะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสอง ค่ะ ห้าสิบสอง นะคะ เป็นเหรียญพระครูรอดค่ะ ด้านหน้า ห้าสอง ด้านหลัง ห้าสอง ด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ ห้าสิบสาม นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะ ด้านหน้า ห้าสาม ด้านหลัง ปี สองสี่เจ็ดสาม ค่ะ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสามนะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ ห้าสี่หลวงพ่อลุ่งค่ะด้านหน้า ห้าสี่ด้านหลัง ห้าสิบสี่ด้านข้าง ห้าสิบสี่ก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้าค่ะ ห้าห้าด้านหน้านะคะ ห้าสิบห้าด้านหลัง ห้าสิบห้าด้านข้างค่ะ ห้าสิบห้าก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกพระปิดตาค่ะ ห้าหกด้านหน้า ห้าหกด้านหลังค่ะ ห้าสิบหกด้านข้าง ห้าหกก้นค่ะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ ห้าสิบเจ็ดพระปิดตาค่ะ ห้าเจ็ดด้านหลัง ห้าสิบเจ็ดด้านข้าง ห้าสิบเจ็ดก้นค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำนะคะ ห้าสิบแปดด้านหน้า วัดชีปะขาวนะคะ ห้าสิบแปดค่ะ ห้าแปดด้านหน้านะคะ ห้าแปดด้านหลัง ห้าสิบแปดด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ ห้าสิบเก้าเป็นเหรียญปู่โต๊ะค่ะด้านหน้า รายการที่ห้าสิบเก้าด้านหน้าค่ะ ห้าเก้าด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสิบเก้านะคะ ด้านข้าง ต่อไปรายการที่หกสิบค่ะ รายการที่หกสิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะด้านหน้า หกสิบด้านหลัง หกสิบด้านข้าง หกสิบก้นค่ะ รายการที่หกสิบรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ หกสิบเอ็ดรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อพรหมค่ะด้านหน้า หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดด้านหลังค่ะ หกสิบเอ็ดด้านข้าง รายการที่หกสิบเอ็ดก้นค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบสอง หกสองปู่ท้าวเวสสุวรรณโนค่ะ หกสองด้านหน้า หกสองด้านหลัง หกสองก้นค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบสาม หกสิบสามนะคะ ตั้งแต่หกสิบสามถึงรายการที่เจ็ดสิบสี่ รายการที่หกสิบสามถึงรายการที่เจ็ดสิบสี่เป็นองค์ละสี่ร้อยบาทค่ะ รายการนี้รายการที่หกสิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้า หกสามด้านหลังค่ะ รายการที่หกสิบสามนะ ต่อไปรายการที่หกสิบสี่ค่ะ หกสี่พระปิดตาค่ะด้านหน้า หกสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบห้าค่ะ เป็นปู่ทวดเม็ดแตงนะคะ หกสิบห้า หกห้าด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบหก หกสิบหกเป็นหลวงพ่อแดงค่ะ หกสิบหกด้านหน้า หกสิบหกด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ หกสิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อฉุยค่ะ หกสิบเจ็ดค่ะ ด้านหน้า หกสิบเจ็ดด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบแปดค่ะ หกสิบแปดด้านหน้าค่ะ หกสิบแปดด้านหลัง ปีหนึ่งสามนะคะ รายการที่หกสิบแปด ต่อไปรายการที่หกสิบเก้าค่ะ หกสิบเก้านะคะ เป็นพระคำหมากข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ หกสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบค่ะ เจ็ดสิบเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ เจ็ดสิบ รายการที่เจ็ดสิบหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่เจ็ดสิบหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหน้า เจ็ดสิบด้านหลัง รายการที่เจ็ดสิบค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ พระปิดตาค่ะ แล้วก็ด้านข้างเหมือนจะเป็นเบี้ยหรือเปล่าคะ น่าจะใช่รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองค่ะ เจ็ดสิบสองด้านหน้าค่ะ เหรียญชินราชนะคะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองด้านหลังค่ะ เปิดราคาแบ่งปันไว้ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหน้า เจ็ดสิบสาม ด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ รายการที่เจ็ดสิบสาม ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่ค่ะ เจ็ดสิบสี่ ด้านหน้าค่ะ เหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดค่ะ เหรียญปู่ศรี เจ็ดสิบสี่นะคะ เปิดราคาแบ่งปันไว้ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ รายการที่หกสิบสาม ถึงรายการที่เจ็ดสิบสี่ เปิดราคาไว้ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้า ถึงรายการที่เจ็ดสิบแปด เปิดราคาแบ่งปันไว้ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ รายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ ด้านหน้าค่ะ เป็นนางกวักนะคะ รายการที่เจ็ดสิบห้า ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกค่ะ เจ็ดสิบหก เหมือนจะเป็นหนุมานนะคะ รายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ รายการที่เจ็ดสิบหกค่ะ เปิดราคาแบ่งปันไว้ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เปิดราคาแบ่งปันไว้ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปด รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ เปิดราคาแบ่งปันไว้ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ รายการที่ เจ็ดสิบแปด รายการสุดท้ายของ อี พี นี้ค่ะ เปิดราคาแบ่งปันไว้ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ เจ็ดสิบแปด รายการค่ะ วันนี้นะคะ มี สาม ราคานะ สามร้อย สี่ร้อย และ ห้าร้อย นะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สะดวกแบบไหนเลือกวิธีนั้นได้เลยนะ บริการเก็บเงินปลายทางค่ะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการนะคะ แม่ค้าขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไป แม่ค้าจะส่งให้ฟรีค่ะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันนะคะ ค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะคะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ